คนคิดลอยฟ้าตัวล่ามืดมน ผู้คนเดือดร้อนหายใจ
จังหวัดชัยภูมิมีพื้นที่ทำการเกษตรทั้งหมด สามจุดสี่สี่ ล้านไร่ มีพื้นที่เพาะปลูกพืชเศรษฐกิจหลักได้แก่ ข้าว หนึ่งจุดห้าเก้า ล้านไร่ มันสำปะหลัง หกจุดหนึ่งสอง แสนไร่ อ้อยโรงงาน สามจุดเจ็ดสอง แสนไร่ และข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ สี่จุดหนึ่ง หมื่นไร่ ส่งผลให้มีปริมาณเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมากกว่า สอง ล้านตัน สำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิได้ส่งเสริมให้เกษตรกรบริหารจัดการพื้นที่ทำการเกษตรตามหลัก สาม อาร์ Model ส่งผลให้เกษตรกรเกิดการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมลดการเผาในพื้นที่การเกษตร โดยนำเครื่องจักรกลเข้ามาช่วยในการผลิต และการใช้ประโยชน์จากเศษวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตร เช่นการไถกลบตอซังลดการใช้ปุ๋ยเคมี สองร้อยหกสิบเอ็ด บาทต่อไร่ การผลิตปุ๋ยหมักหรือปุ๋ยอินทรีย์ลดต้นทุนการใช้ปุ๋ยเคมี หก บาทต่อกิโลกรัม นำไปเลี้ยงสัตว์ลดต้นทุนอาหาร สามจุดแปดสาม บาทต่อกิโลกรัม ทำวัสดุปลูกลดต้นทุน สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผลิตพลังงานทดแทนเพิ่มรายได้ ยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ผลิตฟางอัดก้อนเพิ่มรายได้ สามสิบห้า บาทต่อก้อนหรือ แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อไร่ จำหน่ายวัสดุให้โรงไฟฟ้าชีวมวลเพิ่มรายได้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทต่อตัน การปรับเปลี่ยนชนิดพืช โดยปรับเปลี่ยนการปลูกพืชไร่ในที่สูงเป็นไม้ผลและพืชเศรษฐกิจเช่นแมคคาเดเมีย อะโวคาโด กาแฟ และการปลูกผักในโรงเรือน รวมถึงการเปลี่ยนเป็นพืชทางเลือก เปลี่ยนการปลูกข้าวนาปรังนอกเขตชลประทานเป็นการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พืชตระกูลถั่ว และพืชใช้น้ำน้อยเป็นต้น ผ่านการประชาสัมพันธ์ และสร้างการรับรู้ให้กับเกษตรกรอย่างต่อเนื่องอย่างบูรณาการร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนภายในและภายนอกพื้นที่ สร้างการมีส่วนร่วมของเกษตรกรในการป้องกัน และแก้ไขปัญหาการเผารวมทั้งสร้างต้นแบบในการทำการเกษตรปลอดการเผา เพื่อสนับสนุนการหยุดเผาในพื้นที่การเกษตร เพื่อลดปัญหาหมอกควันปกคลุม และเกิดมลพิษทางอากาศจากการเผาในที่โล่ง ซึ่งส่งผลกระทบต่อสุขภาพ ทำให้ดินเสื่อมโทรมขาดความอุดมสมบูรณ์ ส่งผลให้ต้นทุนการผลิตสูงขึ้น ผลผลิตที่ได้รับต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
จากที่อัดฟางมาจากนาผลผลิตจากข้าวมาคลุมหน้าดินให้ ต้นบักทันนี่แหละครับเนี่ยพอมันได้คลุมหน้าดินไว้แล้วมันเก็บความชื้นได้โดนเวลาเขาใส่ปุ๋ยใส่อย่างที่เขาให้น้ำให้อย่างไป ปุ๋ยมันที่บ่ได้ระเหิดไปเบิด
ก็มีอัดฟางครับผม อัดฟางเอาไว้ ให้สัตว์อัดปลูก พวกผักพวกอะไรอย่างเงี้ยครับผมมีแบ่งขายก็ ก้อนละสามสิบห้าบาทรับจ้างอัด ก้อนละสิบเจ็ดบาท
ใช้เครื่องจักรหมดนะคะ เราเตรียมแปลงเพื่อให้รองรับขนาดร่อง ก็ให้ได้มาตรฐานตามที่รถตัดเขากำหนด ถ้าใครเผาอ้อยนะจะถือว่าเชยบ้านนอก เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงแล้ว ถ้าเราไม่อยากเผาเราก็ ให้คนมาก้อใบมีมีพ่อค้ามารับซื้อ มันจะช่วยให้ดินเรานะไม่ไม่ด้านแล้วเราก็จะประหยัดค่าปุ๋ยไปด้วย
ช่วงนี้เนี่ยก็เริ่มเข้าสู่ปลายฤดูฝน แล้วก็จะเริ่มเข้าสู่ฤดูหนาวนะฮะซึ่งระยะเวลาหลังจากนี้ไปเนี่ยนะฮะประมาณเดือนธันวามกรากุมภาเนี่ยสภาวะอากาศก็จะเริ่มแห้งแล้งมากขึ้นนะฮะประกอบกับเข้าสู่ฤดูการเก็บเกี่ยว พืชผลการเกษตรของพี่น้องไม่ว่าจะเป็นนาข้าวหรือว่าไร่อ้อยแล้วก็พืชเกษตรอื่นๆนะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะฮะพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชัยภูมิในปีที่ผ่านมาเนี่ยต้องเรียนว่าเราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องเกษตรกร ในการที่ลดการเผา นะฮะ ก็เรามีอัตราส่วนนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการติดตามดูเนี่ยนะฮะพื้นที่ที่มีการเผาหรือว่าในเรื่องของจำนวนอ้อยที่ส่งเข้าโรงงานเนี่ยนะฮะปีที่แล้วมีสัดส่วนอ้อยที่เป็นอ้อยสดเนี่ยมากกว่าอ้อยไฟไหม้เนี่ยเป็นจำนวนมากนะทั้งนี้ก็ต้องขอบคุณพี่น้องเกษตรกร ที่ปรับเปลี่ยนนะฮะในเรื่องของการ ไม่เผาโดยการนำเอาวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรไปใช้ให้เกิดประโยชน์ นอกจากนั้นนะก็ยังคืนคุณภาพอากาศที่ดีให้กับพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมินะครับก็หวังนะฮะในความร่วมมือของพี่น้องเกษตรกรแล้วก็พี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิในทุกภาคส่วน ที่ปีนี้เราก็จะร่วมมือกันอย่างเข้มแข็งแล้วก็เข้มข้นมากกว่าปีที่แล้วนะฮะในเรื่องของการไม่เผาไม่ว่าจะเป็นในพื้นที่เกษตรกรรมในพื้นที่ป่าไม้หรือพื้นที่อุทยานก็ตาม นะก็หวังว่าปีใหม่นี้นะรวมไปถึงในวันเด็กนี้นะพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิก็จะได้รับของขวัญโดยการมี อากาศที่มีคุณภาพที่ดีนะก็ต้องขอขอบคุณแล้วก็ขอความร่วมมือพี่น้องเกษตรกรและชาวจังหวัดชัยภูมิเราก็มีเรื่องของการเตรียมการ นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนในการเผชิญเหตุไม่ว่าจะในเรื่องของความพร้อมในเรื่องของวัสดุอุปกรณ์เรื่องของคนที่จะมีทักษะในการเข้าไปเผชิญเหตุอันดับแรกต้องเรียนก่อนเลยว่าถ้าเกิดเหตุนะเพลิงไหม้เนี่ยในบางกรณีเนี่ยอาจจะเกิดจากเหตุสุดวิสัยไม่ได้เกิดจากการเผานะของพี่น้องเกษตรกรเราก็จะมีทีมในการที่จะเข้าไปดับเพลิงนะฮะในกรณีที่เกิดจากการกระทำของบุคคลนะก็เรียนว่าถ้าเป็นกรณีที่เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายเนี่ยนะฮะก็จะต้องดำเนินการในทางกฎหมายโดย เข้มงวดนะฮะแต่ไงก็ตามเนี่ยนะฮะณวันนี้เนี่ยเราก็ใช้วิธีการในเรื่องของการรณรงค์การประชาสัมพันธ์การขอความร่วมมือนะอย่างที่ได้เรียนไปแล้วนะครับปีที่แล้วเราได้รับความร่วมมือด้วยดีแล้วปีนี้นะฮะเราก็หวังว่าจะได้รับความร่วมมือจากพี่น้องชาวจังหวัดชัยภูมิไม่ว่าจะเป็นเกษตรกรหรือพี่น้องในทุกๆภาคส่วนในทุกๆอาชีพนะที่จะช่วยกัน
ค่ะก็ขอความร่วมมือเกษตรกรทุกท่านในการช่วยกันหยุดการเผาเศษซากวัสดุทางการเกษตรไม่ว่าจะเป็นฟางข้าวใบอ้อยหรือซังข้าวโพดเพื่อที่จะช่วยกันลดหมอกควันแล้วก็ลดฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ซึ่งส่งผลกระทบกับสุขภาพของทุกคน แล้วก็ส่งผลกระทบกับสิ่งแวดล้อม ส่งผลกระทบกับภาคการเกษตรนะคะ เพราะจะช่วยกันในเรื่องของลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ลดความเสื่อมโทรมของหน้าดิน ซึ่งการปล่อยก๊าซเรือนกระจกก็จะส่งผลกระทบถึงเรื่องของภาวะโลกร้อนที่เกิดขึ้น ก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะคะ มาร่วมกันเปลี่ยนเศษซากวัสดุทางการเกษตรให้มีคุณค่า ไม่ว่าจะวิธีการไถกลบตอซัง เรื่องของการทำเป็นอาหารสัตว์ ในเรื่องของทำเป็นปุ๋ยหมัก หรือพลังงานชีวมวล ซึ่งก็จะส่งผลเรื่องของการลดต้นทุนทางการผลิต ลดการใช้สารเคมี แล้วก็ยังเป็นการรักษาหน้าดิน เชิญชวนให้ทุกท่านร่วมกันสร้างอากาศที่บริสุทธิ์ อากาศดี ดินดี สุขภาพดี ส่งผลให้รายได้ดีตามมา เศษพืชเหลือใช้ไม่ใช่ของไร้ค่า ถ้านำมาใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานเกษตรจังหวัดชัยภูมิ กรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ
ชัยภูมิหยุดเผาเราทำได้ หยุดเผา เพื่อชาวประชา